อนบักแตงโมไปเป็นนักกีฬาระดับโลก <laughs> ดูบอกว่าทีมของฉันจะได้เปรียบนะเจ้ามันม่วง <laughs> ดูดิทีมของฉันมีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยเข้ามาเลยเจ้ามันม่วง <laughs> จะพร้อมที่จะสู้กับนายแล้ว
ใช่แล้วล่ะบักแตงโมตอนนี้พวกก็วอร์มร่างกายมาพร้อมแล้วพร้อมเล่นบาสเกตบอลแล้วตอนนี้พร้อมเล่นกีฬาทุกรูปแบบ
เฮ้ ยอย่าให้มันได้ใจมาไปนะ เพราะว่าพวกเราก็ไม่ยอมเพื่อแกเหมือนกันนั่นแหละ พวกเราคือมันบวงเลยนะเว้ย นี่แหละระดับของฉันแล้วพวกแกสู้ไม่ไหวหรอก
ใช่แล้วอย่าให้มันได้ใจมากเกินไปนะฉันก็คือองุ่นยังไงล่ะ ฉันจะอยู่กับทีมมันม่วงแล้วกันนะ
เอาละนะการแข่งได้เริ่มขึ้นได้เอามาแล้วโอ้โยนบาสเอาไปทีมมันม่วงเฉยเลยเฮ้ยไปแล้วเว้ยเฮ้ย้โดนไปแล้วเฮ้
เฮ ไม่ยอมหรอกนะนี่
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วโอ้โห
ไม่ยอมไม่ทำอย่างนั้นหรอก
โง่มากเลยมันม่วงโง่มากเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของฉันของฉันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาขวางทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามเตะนะเว้ยเฮ้ยบาสเกตบอลเฮ้ยชิบหายแล้วจะก็เผลอเตะเฮ้ยไม่ได้เลยไอ้กี้เฮ้ยอย่ามาหยาบาสเกตบอลนะเว้ย
เฮ้ยหน่อยนะแกมาทำมันม่วงเพื่อนฉันเฮ้ยนี่โดดอย่างนี้เลยจ้า นี่โอ้โห โอ้ โห
เฮ้ยโดนเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ยได้แน่ได้แน่เฮ้ยลูกนี้แหละย่าสแลม <laughs> ชิบหายแล้วบาสเกตบอลลูกมาทางนี้
เฮ้ยมาดาวกุ้งมาเลยมาดาวกุ้ง นี่คือมาดาวกุ้งยังไงล่ะ เดี๋ยวจะโชว์การเล่นบาสที่แท้จริงให้ดูนะนี่แหละคือการเล่นบาสของฉันนี่มาดาวกุ้งมาแล้วจ้านี่
โอ้โห
แขนขาดใจเลย โอ้ my god เดี๋ยวได้พวกแกนี่ลูกเตะมาดาวกุ้ง
โย่ ไม่นะลูกบอล
ขาตีนขาดมันโอ้แต่ตีนจะยังไม่เป็นไรที่หว่านี่เตะ
โอ้ไม่นะอย่านะ
นี่เตะก็ไปเลยลูกบาสของฉันนั่นแหละองุ่นคุง
อี
ไม่ยอมไปทำอย่างนั้นหรอกนะนี่กองนี่เฮ้ยไม่ได้ชิบหายแล้วเฮ้ยไม่ยอมให้ลูกบาสลงตะแกรงเฮ้ยไม่ยอมไม่ยอมเอ้ยนี่ได้แล้วนี่ เฮ้ยก็เยอะเลยก็เยอะเลย
โอ้ตอนนี้ทีมเราก็ชนะแล้วนะได้ตั้งหนึ่งแต้มเลยนะเนี่ย
เฮ้มันจะมีอีกหลายกีฬานะพวกแกอย่าเพิ่งได้ใจไป โอ้เจ็บชิบหายเลย
เอาละนะตอนนี้ฉันก็ได้ลงสนามมาแล้ววันนี้คอสเพลย์เป็นเมสซี่มาแล้วเนี่ยโอ้คอสเพลย์เป็นเมสซี่โอ้พร้อมแล้วงั้นฉันจะเตะก่อนเลยละกันดีมั้ยเนี่ยเฮ้ยแต่ขี้เกียจเตะอ่ะ
มันก็ต้องโยนลูกบอลก่อนสิเว้ยมันต้องให้กรรมการโยนก่อนเฮ้ยพวกแกไม่รู้จักกฎของฟุตบอลหรือยังไงกันนะนั่นแหละเริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้ตามพวกฉันสินะอยากเล่นจังเลยเอาชิบหายแล้ว
ฉันรักฟุตบอลที่สุดเลยไอ้ฟุตบอลกำลังร้องไห้อยู่นะอันนี้เตะเลยนี่เตะนี่เอาไปกินซะ
เฮ้ยไม่อยากกินแล้วเว้ยเบื่อการกินดิ
นี่
ดอกฉัน
เขาเรียกว่าลูกบอลย้อนสอนยังไงหรือลูกบอลย้อนกลับนั่นเองเอาไปเลยเปิ้ลนี่อาตามนั้นแล้ว
นี่แต่ยังไง นี่เขาเรียกว่าลูกบอลหมุนติ้ว
ตูดฉัน
ตัวขาดเลย
เฮ้ยแต่ในเกมอะมันทำองุ่นคุงอย่างนั้นเหรอนี่นี่นี่เขาเรียกว่าท่าเลี้ยงแบบใหม่นี่ดีแล้วมากินซะเย่เขาเรียกว่าท่าหมุนติ้วหลอกดาวเย่
เฮ้ยโกโกจะรับไม่ได้รับไม่ทันเลยลูกบอล
โอเค แพ้แล้วเหรอ เอาลูกบอลออกสนามชิบหายแล้ว
เฮ้ยลูกบอลหลงสนามแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยยังไม่ทัน
โอ้ยังไม่ได้สักลูกเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้เก่ามากเลยเก่ามากเลย
เดี๋ยวออกลงเองทั้งนั้นนี่นี่นี่หม่งเลยหม่งลูกบอลนี่นี่เป็นไง
อ้าว
เป็นไง นี่เตะอีกทีหนึ่ง อ้าวเปิดเตะหน้าไปแล้วไม่เป็นไรนี่นี่ควงงี้นี่นี่ตายไม่ตายใหม่ของวัว ลงมาเลยลูกบอล โอ้ลูกบอลโอ้ทำไมมันตีกลับมาอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรเปิ้ลเดี๋ยวจะออกลงเองนี่เอาเข่าลอยขึ้นไปเลยนี่แล้วก็ช่วยเตะตรงนี้โอเคเฮ้ยไปเลยค่ะไม่ตายทั้งสองย่อ โอ้สุดยอดไปเลย
อย่าวิชาแล้วรันโดพางตา นี่คือการสไลด์ของฉันยังไงล่ะ พวกแกเข้ามาเลยไอ้เปิ้ล
เอ้ย
ได้แก เฮ้ยแย่งลูกบอลเฮ้ยมันแย่งลูกบอลอีกแล้ว
โอ้ผมไม่ยอมให้คุณโดนแบบนั้นหรอกนะนี่เตะอย่างนี้เลยโอ้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมโอ้โห
จิ๋หมาแล้ววัวกระเด็น พลังรุนแรงกัน
เฮ้ยเปิ้ลหรือไม่นะจับขาไว้เลยเฮ้ยจับขา
เฮ้ยแต่ฉันจะแสดงให้ดูเองนะนี่ฉันจะเตะบอลอย่างนี้นี่เตะนี่การเลี้ยงลูกแบบไหนโอ้โหโอ้จะโดนอีกแล้วโอ้โดนเตะ
เฮ้ย
เฮ้
หัว
เดี๋ยวฉันจะล้างแค้นมันบวกเองเย้ดีมาแล้วเฮ้ยฉันคือมาดาวคุงเฮ้ย นี่ฉันจะล้างแค้นมันบวกเฮ้
เฮ้ยตอนนี้แหละเปิ้ลเอาเล
ยเดี๋ยวได้แก
ย
รับทราบนี่เตะ
เฮ้ ยไม่ยอมหรอกนะดีดีเอาไปกิน เฮ้ถ้าไม่ตายพายุที่โหมกระหน่ำเฮ้ย
โอ้ไม่นะชิบหายแล้ว โอ้โหมันดูดเอามันดูดโอ้มันอยู่หอมกระหน่ำจริงด้วยโอ้โหตายไม่ตายมันโคตรเวอร์เลยโอ้โหโอ้
โย
my god
ย่าต่อไปตามว่ามาเนี่ย ถ้าไม่ตาย ขี้นกจากเวหานี่เอาไม่ได้ เตะไม่ได้เหรอสมกับเป็นขี้นกจริงๆนี่
โย
ชิบหายแล้วไอ้ทองเอาไม่ได้ตั้งใจ ชิบหายแล้วลูกบอลเอาลูกบอลไปไหนเนี่ยเอาอยู่นี่นี่เตะเข้ามาเฮ้ยทำไมเตะไม่เข้าวะเนี่ยโอ้โก
โหน้องเก่ามากเลยเก่ามากเลยเอานี่เตะเตะเตะไอ้กล่องเลยโอ้โห
เฮ้ยสไลด์มาแล้วนี่สไลด์โอ้สไลด์
นี่โอเคขอบคุณมาก องุ่นคุงมันหลบไปเลย ต่อไปตาฉันบ้างแล้วนะอาจจะหยิบลูกบอลแล้วนะเอ้ยลูกบอลเขาใช้มือนี่หว่าโอ้ลืมไปนึกว่าบาสเกตบอลอันนี้โอเค อย่า ถ้าใบตายอุกกาบาตจากดาวเคราะห์นี่เอาไปกินซานี่โอ้ลูกบอลกระเด็นไปไหนเนี่ยโอ้พุ่งไปแล้ว เข้าแล้ว
เฮ้ยหลอนเลยแก
โอ้โกโก้มากเลยอ่ะ
ต่อไปนี้พวกฉันก็จะเอาจริงแล้วล่ะนะทีนี้ทีมมันม่วงก็จะเอาจริงอย่างสมบูรณ์แบบแล้วโอ้
ได้เลยเอาจริงมาเลยนี่ฉันก็จะเอาจริงเหมือนกันนี่ทำอย่างนี้เลยนี่เตะบอล้
เฮ เตะบอลเลยนี่เตะบอลเฮ้ดีดีโก้มากเลยอ่ะ
ชิบหายแล้ว ไม่จริงนะ
เฮ้ดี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 การเลี้ยงบอลแบบถูกวิธีดี
เฮ้ยไม่จริงนะเอ้ยนี่
ดีเอาไปกิน
ผมว่า
เอ้ยไม่นะบอลจะออกสนามอีกแล้วอ่ะเอ้ยนี่โหกันทันไหมกันทันไหมไม่ได้ทองไม่เอ้ย
โย
เย้
ทอง เฮ้ขอบคุณที่เพิ่มพลังให้กับลูกบอลของฉันนะ เเอาไปซะท่าไม้ตายพุ่งชนแม่มเลย เอไปเล
เอ้ยไม่ยอมไม่ทำอย่างนั้นหรอกแน่เอ้ยกันไปเลย
ย
ตัวขาดเลยเอ้ยพลังลูกบอลมันมหาศาลเกินไปนะเอ้ยไม่จริงนะนี่หาเทวะหาเทวะโอ้ยแขนขาดเลย ไม่นะ
โอ้ย
โอ้ในที่สุดทีมเราก็ชนะเย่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 คุณมะม่วงนี่เจ๋งสุดยอดไปเลยเนี่ยโอ้สุดยอดไปเลยเข้าโกแล้วเข้าโกแล้ว
ใช่เลยใช่เลยคุณมันมวนนี่เก่งสุดยอดไปเลยเนอะ
เฮ้ยต่อไปนี้ก็จะเป็นการแข่งลูกเทนนิสอย่างนั้นเหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยจะมาไหมไหนเนี่ยเอาเฮ้ยใจมันม่วงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ เอาไปกินซะบักแตงโม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีไม่ทัน
นี่
วืดวืดวืดความรู้สึกช้าโอ้จะตีไม่ทันอย่างนั้นเหรอเนี่ยเฮ้ยมาโถเฮ้ยมาแล้วมาแล้วย่าเฮ้ยเย่เย่เย่โอ้จะได้แล้วจะได้แล้ว
เฮ้ยหน่อยนะแกมาทำคุณมันม่วงเฮ้ยเดี๋ยวไปกินซาจ้านี่ตีลูกเทนนิสโอ้โหเดี๋ยวแกคอยดูนะ เฮ้ยย่าลูกเทนนิสย้อนกลับโอ้โหโอ้ถ้าไม่ตายเดียวกับของแกเลยยังไงล่ะ
ไม่อยากเดี๋ยวว่าจะเล่นแข่งหมักแตงโมเองไอ้ไหนไหนนะแก
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้โหตีลูกเทนนิสมันเซียนมาก
โหดีเดี๋ยวไปกิน
โอ้ยหน่อยนะแกนี่เอามากินซะ
โอ้โห
ไอ้หยา หยานี่ตีเอาไปกินเฮ้ยทำไมตีไม่โดนเลยเดี๋ยวโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วโดนแล้ว
โอ้สูงมากเลยอ่ะโอ้โหว้าวว้าวว้าว
โอ้ เย่จะได้อีกแล้วสุดยอดไปเลย
ทีมของฉันเริ่มสลายแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยเอ้ยเจ็บใจนะไอ้บักแตงโม
เอานะจะเริ่มการแข่งแล้วนะนะว่าจะนำมาหนึ่งสองสามจะยิงกันนะ นะหนึ่งสองสามยิงกันนะเจ๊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 เริ่มแล้วนะจะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เฮ้ยจะปืน
เฮ้ยจะปืนเฮ้ยจะปืนเฮ้ยไหนนะแกเฮ้ยจะอ้วนนั่นนี่จะไม่ยอมให้แกได้หรอกนะเฮ้ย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 ไม่ได้เว้ยมันม่วงไอ้เดินไปแล้วโอ้โหว้าวนำแล้วเว้ยนำแล้วเว้ย
เฮ้ตอนนี้แหละ จิบมาแล้ว
เอามันม่วงนี่แกแพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย
มันเสียหัวใจพี่เอายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเอาไปแล้วนะจ้าโหไปแล้วไปแล้วขอเอาชัยชนะเป็นของฉันละกันนะ โอ้ไม่นะอีกนิดเดียวนะแท้เลยฉันใจอยู่ข้างหน้าแล้ว
โอ้โหพวกแกมาแล้วล่ะโอ้โหโอ้ยฉันแค่แกล้งนอนเฉยๆเองน้อยมาแล้วโอ้โหโอ้นี่ตัวอะไรเนี่ยโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้วิ่งแบบชิวๆโอ้มาแล้วดิโอ้ขอเส้นใจนี่ไม่ได้ ขอแล้วกันนะชัยชนะอันนี้นะโอ้ชนะแล้วชนะแล้วโอ้โห
ไม่จริงไม่จริง
ผู้ชนะในวันนี้ก็คือคุณหัวล้านเม่งเม่งนั่นเองโอ้คุณหัวล้านเม่งเม่งชนะแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยโอ้โห สุดยอดไปเลยจะได้ถ้วยรางวัลด้วยเหรอจะได้ถ้วยรางวัลโอ้โหสุดยอดไปเลยโอ้โหโอ้โหแกดูได้ดิถ้วยรางวัล
เฮ้ยมันต้องเป็นของฉันเท่านั้นแหละเว้ยไอ้โง่
เฮ้ยมันมั่วมันต้องเป็นของฉันต่างหากเราเว้ยมันถ้วยของฉันนะเว้ยเอามานี่
โอ้ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆโอ้นี่มันถ้วยของฉันนะเว้ยเอาถ้วยของฉันคืนมาเฮ้ยกว่าฉันจะได้มันมานะนั่นน่ะ
เฮ้ยไม่สนใจเลยเว้ยจะเอาถ้วยอย่างเดียวเฮ้ยจะมันม่วงของฉันไว้ของฉันนี่ของฉันของฉันเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้แกไอ้บักแตงโม
โอ้มันถ้วยของฉันมาหอกเรามานะจ้านี่นี่นี่โห
เฮ้เดี๋ยวนี้มันเป็นของฉันต่างหากแล้ว
เฮ้ยจะบอกแล้วไงมันเป็นของฉันของฉัน
เฮ้ยของฉันต่างหากแล้วเฮ้ยไม่ใช่ของเจ้ามันมั่วไม่ใช่ของใครทั้งนั้นนี่ของฉัน
โอ้ยโอ้ถ้วยรางวัลถ้วยรางวัลถ้วยรางวัลทุ่มแม่เลยทุ่มแม่เลย
เอ๊ะ